เพราะว่าบุญมันเต็มแล้วไงมันเลยแล้วมันเลยแล้วถ้าเราจะไปแบบวิริยะธิกะหรือปัญญาธิกะเนี่ยต้องไปอีกสี่แสนเนี่ยมันนานไงมันไกลไง หลวงพ่อฤาษีลิงดำยังถอดถอดลาเลยตัดพุทธภูมิทิ้งเลยพระอินทร์ยังตัดทิ้งเลยพระอินทร์เป็นพระโพธิสัตว์แท้ๆเหมือนกัน พระอินทร์นะพระเจ้าพังกราชเนี่ย เป็นพระโพธิสัตว์เหมือนกันแต่ท่านก็ลาเลยท่านไม่อยู่เพราะว่าท่านบอกแล้วว่าเดี๋ยวมันมาเกิดมาตายถ้าคนอยากจะเข้านิพพานชาติปัจจุบันต้องไปลาต่อหน้าพระพุทธรูปพระพุทธรูปองค์ไหนก็ได้อธิษฐานจิตเนี่ยแทนพระพุทธเจ้าอ่ะนะเป็นรูปแบบเนี้ย มีดอกไม้ธูปเทียนไปลาลาได้ลาพุทธภูมิได้ทันทีถ้าคุณอยากลาจริงนะอยากไปนะแต่เป็นอรหันต์นะคงคงถามว่าได้ไหม มันได้นะถ้าลาแล้วเพราะบุญบุญมันเต็มเต็มเปี่ยมแล้วอ่ะ อ้าวสิบสี่จะถูกไหมไม่ถูกอะนะหนูนาสิบสี่ของเจ้าไม่ถูกนะเอออันนี้ไม่ไม่โกหกไพ่มันขึ้นอย่างนั้น นะคนที่จะเข้านิพพานชาติปัจจุบันได้ถ้าหากว่ามีตำแหน่งเป็นโพผมเนี่ยพูดตรงๆเลยนะ ปรารถนาปัจเจกโพธิญาณแล้วบรรลุเลยใช่ไหมลาแล้วก็ยังไม่ใช่ว่าบรรลุเลยแต่ว่ามีอาการคล้ายๆว่าทัศนญาณจับแจ่มใสมากรู้แค่นั้นนะเมื่อทัศนะถ้าคนจะบรรลุก็คือใกล้ตาย เขาเรียกว่าอารมณ์อารมณ์ไอ้นี่เอาคืนนี้จะมีลาภไหมเอาตรงๆเลยนะ ไม่มีลาภอ่ะคืนนี้อย่าเล่นเลยนานะคืนนี้นะ นาหนูนาคืนนี้อย่าเล่นเลยนะมันไม่มีลาภพูดตรงๆไม่โกหก บรรลุธรรมได้แต่ไม่แต่ว่าใจนี่บรรลุได้ในชาติปัจจุบันแต่จะไปบรรลุก่อนตาย ก่อนตายนะถ้าใช้ชีวิตแบบปัจจุบันทันด่วน ก่อนตายนะไปบรรลุได้แต่ถ้าบรรลุขณะที่เป็นคนธรรมดาคุณจะตายภายในเจ็ดวันอันนี้ผมไม่โกหกหรอกไม่ไม่ใช่ภายในเจ็ดวันภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงวันต่อไปคุณไม่มีชีวิตอยู่ไม่ได้แล้ว นี่พูดไปตามจริงนะ เอาเข้ามากันเร็วคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ เข้ามากันได้แล้วเจ้าทั้งหลาย นะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นนะ ส่งของขวัญเข้ามาแล้วตั้งคำถามกันนะ นะ น่ามาดูเด็กเนาะ เด็กเนาะ เป็นแก๊งอะไรนะของเด็กมหาวิทยาลัยเนาะดังๆเนาะ เรามานั่งคิดๆเนาะเขาทำอะไรใหญ่ๆโตๆแล้วสุดท้ายขอบคุณนะครับสำหรับหัวใจส้มตั้งคำถามได้เลยนะ หนูนาหนูซื้อหวยไว้สามสามต่อไปจะได้ไหม ก็น่าจะได้มั่งนะ อ่าแล้วชื่ออะไรต่อแฟนที่บล็อกผมไปเขาจะกลับมาไหมยังไม่กลับมานะครับสามวันนี้ผมไม่โกหกบรรลุธรรมได้ไหมบรรลุธรรมได้พระโพธิสัตว์บรรลุธรรมได้แต่ต้องลาพุทธภูมิทิ้งก่อน ทำไมบรรลุถึง ต้องตุยเขาไม่ให้อยู่ให้มนุษย์ปรามาส เพราะมนุษย์อ่ะคุณดูเอาเหอะ คนสอนผิดผิดถูกถูกอ่ะลงนรกไปก็เยอะ บอกว่าพระพุทธเจ้าพระสี่ศอกไม่มีจริง ถ้าพระสี่ศอกไม่มีจริงแปลว่าคนนั้นยังเข้าไม่ถึงพระรัตนตรัยตั้งแต่แรกแล้ว ผมพูดนะผมกล้า